เสียผี ตำนานล้านนา สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ฮักกุท่าน ในวันนี้ไอทีจะมาเล่าถึงตำนานการเสียผี หรือการใส่ผีของล้านนา ที่คนเมืองเฮาคุ้นเคยกับสองกำนี้เป็นอย่างดี และในสมัยบัดเดี๋ยวนี้บางพื้นที่ก็ยังมีเรื่องราวที่ว่านี้อยู่ อันฮีตฮอยการเสียผีหรือการใส่ผีนี้จะเป็นจะใดและจะน่าสนใจขนาดไหน ก่อนอื่นก็มากดแชร์กดไลค์แล้วรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ การเสียผีหรือการใส่ผี คือพิธีกรรมอย่างหนึ่งที่เยียะขึ้นเมื่อเกิดการผิดผีขึ้นในเฮือน การที่เป็นเช่นนี้ เพราะในเฮือนของคนเมืองเฮานั้นจะมีผีเฮือนหรือผีปู่ย่าที่พอกอยลูกหลานอยู่ โดยเฉพาะเฮือนหลังใดที่มีลูกสาวอยู่ในเฮือนจะต้องระวังบ่ให้มีการผิดผีเกิดขึ้นเด็ดขาด การผิดผีที่ว่านี้ก็หมายถึงการที่ลูกสาวถูกป้อจายถูกเนื้อต้องตัว ตึงในตี้ลับตี้แจ้ง บ่ว่าสาวนั้นจะยินยอมหรือบ่ยินยอมก็ตาม ไอ้หนุ่มคนนั้นจะต้องเสียผีไปกุกรณีว่าอัน ในกรณีที่หนุ่มคนใดไปเยียะผิดผีกับลูกสาวบ้านใด แล้วฝ่ายสาวปอใจที่จะอยู่กินกัน สาวนั้นก็จะบอกให้พ่อแม่ไปอู้จาบอกกล่าวแก่ผู้ใหญ่ฝ่ายป้อจายว่า บ่าวไปผิดผีสาวเหียแล้ว ให้ไปเสียผีตามฮีตตามฮอย ก่อนที่จะได้จัดงานแต่งงานต่อไป การเสียผีในกรณีนี้จะฮ้องว่าใส่เอา การใส่เอาจะเกิดขึ้นเมื่อบ่าวสาวตึงสองเปิงใจจะอยู่กินกัน และเมื่อได้เสียผีเสร็จแล้วนั้น บ่าวคนนั้นก็จะกลายเป็นคนในครอบครัวของเฮือนหลังนั้นทันที การเสียผีในกรณีที่สองฮ้องว่าใส่บ่เอา จะเกิดขึ้นในกรณีที่บ่าวสาวบ่เปิงใจจะแต่งงานอยู่กินกัน แต่ก็ได้เกิดเนี่ยการผิดผีนั้นขึ้นเหียแล้ว ต่างฝ่ายป้อจายก็จะต้องเนี่ยการเสียผี การเสียผีแบบที่สองนี้จะต้องเสี่ยงเงินหนักกว่าการใส่เอา และนับเป็นเรื่องที่น่าอายอย่างยิ่งที่สาวนั้นถูกป้อจายเนี่ยผิดผีแล้วบ่เอาเป็นเมีย ก็จะถูกเจ้าบ้านเจ้าจองนินทาว่าใจเบาเจื้อคนง่าย สาวบางคนถูกบ่าวจุผิดผีหลายเตื้อ จนไปตีเล่าขวัญไปไขว้ อยู่บ่ได้ต้องย้ายไปอยู่หมู่บ้านอื่นก็มี มาเล่าถึงการใส่ผีหรือเสียผีนี้ ก็จะต้องมีดอกไม้ธูปเทียน หัวหมูต้ม เหล้า ขนม ข้าวต้มมัด หรืออาจมีไก่ต้มตามที่ฝ่ายแม่หญิงจะบอก แล้วจะต้องมีสตางค์ก้าเสียผีแหมต่างหาก ซึ่งบ่มีกำหนดว่าเต้าใด แต่จะขึ้นกับฐานะของผีในตระกูลนั้น อาจจะเป็นหกบาท สิบสองบาท ยี่สิบสี่บาท ร้อยบาท หรือว่าปันบาทก็ได้ เมื่อได้ของตังหลายนั้นมาครบแล้ว ฝ่ายแม่ญิงก็จะต้องนำไปสังเวยตี้หอผีหรือหิ้งผีปู่ย่า ตี้แขวนติดไว้กับเสาหัวนอน และเมื่อบอกกล่าวและวางเครื่องสังเวยแก่ผีไว้เป๋นเวลาเมินปอสมควร ก็จะสามารถลาเอาเหล้าข้าวป๋าอาหารนั้นมาแบ่งกั๋นกิ๋นได้ เมื่อเสียผีเสร็จแล้วก็จะต้องมีพิธีก๋านไขว้ผี นั่นก็คือ ตังฝ่ายแม่ญิงจะต้องนำดอกไม้ธูปเทียนไปบอกกล่าวหื้อผีตังฝ่ายป้อจายฮู้ว่า บัดนี้ตังฝ่ายสาวบ้านนี้ได้เป๋นลูกหลานตระกูลเดียวกั๋นกับฝ่ายป้อจายแล้ว อันตี้มาความเจื้อของก๋านเสียผีหรือใส่ผีนี้ ก็ย้อนว่าคนเมืองเฮาในสมัยก่อนหื้อความเคารพบูชาผีปู่ย่ายิ่งนัก เวลาจะเยียะอะหยังก็จะต้องมักเถิงผีก่อนเสมอ เพราะหากไผตี้ได้เยียะผิดผีแล้ว ผีนั้นก็จะลงโต้ษ ก๋านลงโต้ษของผีก็จะลงตี้ฝ่ายแม่ญิง เจ้น เยียะหื้อแม่สาวนั้นบ่สบายพ่อง เยียะหื้ออุ๊ยของสาวนั้นเจ็บไข้ได้ป่วยเป๋นลมพิษเดือนพ่อง ก๋านนับถือผีถือว่ามีอิทธิพลต่อคนเมืองเฮาในสมัยก่อน โดยเฉพาะพฤติกรรมก๋านจีบกั๋นของหนุ่มสาวตี้อ้ายทีจะได้เล่าในต่อไปนี้ อันฮีตฮอยก๋านเซาะคู่ครองของคนเมืองสมัยบ่าเก่า เวลาบ่าวจะจีบสาวก็จะต้องมีก๋านอยู่นอก นั่นก็คือก๋านอยู่นอกห้องนอนของฝ่ายสาว ส่วนตังฝ่ายป้อจายก็จะต้องมีฮีตฮอยก๋านแอ่วสาว ก๋านตี้คนสมัยก่อนจะเซาะหาแฟนสักคนนั้น ก็มักจะเป๋นเวลาเมื่อคืน หลังจากตี้ได้เยียะก๋านเยียะไฮ่เยียะนาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะหากบ่าวคนใดมาแอ่วสาวต๋อนเมื่อวัน ก็จะถูกป้อแม่สาวผ่อว่า ไอ้หนุ่มคนนี้เป๋นคนขี้คร้านบ่เยียะเวียกเยียะก๋าน จะอั้นแล้วเมื่อตะวันตกดิน เฮือนหลังใดตี้มีลูกสาวยังบ่ได้แต่งงาน สาวนั้นก็จะออกมาต่อฝ้ายอยู่นอกห้องนอน หากเป๋นก๋านปั่นฝ้ายก็จะเยียะอยู่ตี้เติ๋น และหากเป๋นก๋านต่อผ้าก็จะอยู่ตี้ปื๊นกะล่าง เหตุตี้เป๋นเจ้นนี้ ย้อนว่าเครื่องต่อผ้ามีน้ำหนักนักและเปลืองพื้นที่บนเฮือน บ่สามารถนำขึ้นมาไว้บนเฮือนได้ เมื่อมีบ่าวคนใดมาแอ่วสาวตี้เฮือนหลังนั้น ตังฝ่ายป้อแม่สาวก็จะออกมาจ้องผ่อหรือไล่เหิบแต่อย่างใด แต่จะปล่อยหื้อหนุ่มสาวนั้นได้อู้จ๋ากั๋นเต็มตี้ โดยบ่มีสายต๋าของสองเฒ่าเจ้าของเฮือนลักผ่อแต่อย่างใด และก๋านตี้คนสมัยนั้นสามารถวางใจ๋ว่าจะบ่มีเรื่องเสียหายตางจู๊สาว นั่นก็เพราะคนสมัยนั้นหื้อความเคารพนับถือในผี บ่าวสาวล้านนาในสมัยก่อนจึงมีอิสระในก๋านอู้จ๋ากั๋น หากเปิงใจ๋กั๋นเมื่อใด ก็มักจะนำไปสู่ก๋านใส่ผี เมื่อฝ่ายป้อจายมาใส่ผีบ้านสาวแล้ว ถึงจะอยู่กิ๋นกั๋นเป๋นผัวเมียได้ว่าอั้น มาอู้ถึงบรรยากาศของการแอ่วสาวในสมัยนั้น บ่าวคนใดที่ยังบ่มีเมีย เมื่อตกดึกเมื่อใดก็จะเปียสะล้อซอซึงกู้ใจปกไปเป็นเปื้อน หนุ่มกุคนมีสิทธิ์ที่จะแอ่วหาสาวบ้านใดก็ได้ โดยจะขึ้นอยู่กับฝ่ายสาวว่าจะเต็มใจต้อนรับหนุ่มคนนั้นก่อ เมื่อหนุ่มคนใดถึงยังเฮือนของสาวแล้ว ก็จะนั่งลงแล้วอู้จ๋ากัน ภาษาที่จีบกันในสมัยนั้น ก็บ่ใจ้กำอู้ธรรมดา แต่มักจะอู้หรือจ๋าเป็นภาษากวี ดังเจ้นว่า บ่าวก็จะว่า อีนายนาดน้องอ้ายมาแอ่วหา จักเติกก่อจาขึ้นไปนั่งอู้ เมื่อสาวได้ฟังก็จะโต้ตอบว่า ขึ้นมาเพเต๊อะบ่เติกตางไผ ตี้หัวคันได ตี้นอนหมาโก้ง การโต้ตอบกันก็จะเอิ้นโต้ตอบไปมาตามคารมวาจาของแต่ละคน ในวันแรกๆ บ่าวก็ยังจะผ่อบ่ออกว่าสาวคนนั้นจะชอบในตัวเก่าก่อ และจะต้องปิกมาแอ่วในวันใหม่ การสังเกตว่าสาวชอบหรือบ่ชอบเฮานั้น ก็จะสังเกตได้จากหน้าตา กิริยาที่สาวใจตอบโต้ หากเป็นกรณีที่บ่อาจคาดเดาได้ บ่าวก็จะถามเป็นโวหารว่า น้องกินข้าวแล้วกา หากฝ่ายแม่หญิงตอบว่า กินแล้วกับป่าคัง ก็จะแปลว่าจัง แต่หากตอบว่า กินแล้วกับแกงมะฟัก ก็จะแปลว่าฮัก แต่หากสาวนั้นเปิงใจหนุ่มนั้นเมื่อใด แม้จะอยู่กันจนถึงดึกแค่ไหน สาวก็จะเต็มใจอยู่โตยตึงคืน โดยมีข้อห้ามอย่างเดียวก็คือ ห้ามมีการแตะเนื้อต้องตัวกันเด็ดขาด ท่านผู้ชมที่ฮักกุท่านครับ นี่ก็คือตำนานการเสียผีหรือใส่ผี ที่เป็นฮีตฮอยบ่เก่าของคนเมืองเฮา ในสมัยนี้ก็ได้สูญหายไปจากล้านนาบ้านเฮาแล้ว เพราะความทันสมัยของบ้านเมือง ที่เปลี่ยนไปจีบกันตางเฟซ ไลน์ ไอ จี แต่ฮีตฮอยสมัยก่อนนั้นก็ยังมีความงดงามและโรแมนติกอยู่เสมอ ในวันนี้ ไอทีก็เลยขอหยิบยกเล่ามา ฮื้อกูท่านได้ฟัง